เอาขาว เอามานี่มานี่ มานี่เร็ว ไปกินนู่นไป ขาไปไปกินนู่นไปขึ้นฉันวางไว้ตรงโน้นน่ะ มาวินมาขาวมามาวิน โอ้มาวินโอ้มาวินมาวินแดงแดงแดง มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว เอามานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วมาวิน มานี่มานี่เร็วแดง แดงมานี่เร็ว แดง นี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็วแดง แดงแดงแดง โอ้แดง แดง โอเคโอเคโอเค มานี่มานี่มานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วอ๋อกินเลย โอ้ยหนูมาแล้วเหรอโอ้ยไปไหนมามา อืมมาวิน มาวินมาวิน มาวินมาวินดีใจเหรอ โอเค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  หลอดลิง หลอดลิงเป็นอะไร หนูเป็นอะไร มานี่เร็ว เห็นหนูนั่งอยู่นู่นนะอ่ะ อ่ะกินอ่ะกินอ่ะกินนี่ กินเลยกินตรงนี้นะ เห็นเขาไปนั่งอยู่ตรงโน้นนะนั่งทำอะไรรู้อยู่คนเดียว วันนี้ก็ล่ำมาด้วยไงต้องรีบ จ้ะกินไปเลยนะ ดำไม่ต้องนี่นะเออให้หลอดลิงกิน อืมจ้ะ ฉันเอาข้าวมาให้ลูกเธออืม เพราะว่าลูกเธอเขา เหมือนแม่แม่อย่าอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับหลอดลิง ให้หลอดลิงกินก่อน จ้ะจ้ะ เดี๋ยวมาวินมานี่มานี่เออให้หลอดลิงกินอืมพวกเธอไม่ต้องมายุ่งได้ อืมหลอดลิงกินลูกลูก ไม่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  กินเดี๋ยวฉันเฝ้านี่ จ้ะหลอดลิงกินเลยเออกินเลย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  ขยับนิดนึง ไปไล่ไก่ด้วย ไป กินนะอิ่มแล้วเหรอ ทุกคน ตัวนี้น่าสงสารมากเลย เขาหิวอะ เมื่อกี้ตัวขาว ผมให้ข้าวเมื่อตอนขึ้นไปบนเขาแล้วไง คือมันจะมา ไล่มากัด ผมต้องยืนอยู่ น่าสงสาร แดงกินเลยลูก ไงอ่ะ เหลือข้างในอีกชามหนึ่งไว้ให้หูตูบ ก็เป็นเพื่อนตัวนี้เลยหูตูบ ตัวขาวไปนู่นละ ผมดุเขาไงเขาจะกัดตัวนี้ไงสงสารเขากินแล้วนู่นเอาไปนู่นเอาไปบ้านเขาละ เขาเหลืออยู่ตัวเดียวสงสารที่เป็นแก๊งห้าหกตัว ก็โดนตะคอกเขาไปแล้ว แดงกินซะ อันนี้กินอย่างไวเลย หิวนะเนี่ย ก็คือมันมาขออยู่บ้านหลังหนึ่งที่มีหมาหูตูบ แต่ก็คือบ้านหลังนั้นเขาก็ให้นอนในบ้านนะ อืม แต่เขาก็มาคอยกินกับผมทั้งหมดก็มีสี่ตัวที่มาคอยกิน สงสารนะหูตูบอยู่นั่นฮะ หูตูบ เดินไปนั่นหูตูบ หูตูบตัวนี้เป็นเพื่อนตัวนี้ ฉันเข้าบ้านก่อนนะ หูตูบหันมองแล้วได้ยินเสียงผม ผมเก็บไว้ให้เขาอยู่ โอเคฉันเข้าบ้านก่อนนะเธอกินคุณไป เข้าบ้านแล้วครับ ไอ้หูตูบมันเป็นขี้กลัว ยังไม่ข้ามมา แดงกิน เจ้านี้กินหมดเลยสองชามใหญ่ๆสงสาร แดงไปละ แดงทานอิ่มแล้ว ฉันกลับดีกว่าเนี่ยแดง ทอมบอย กันละ อะไร เข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเอาอาหารเม็ดมาไว้ให้เขาด้วย ทุกคนตอนนี้ถึงบ้านเสือแล้ว เสือรออยู่ ตัวแสบ มีจอนนี่มาด้วย นอนหลับดิ เดี๋ยวฉันลงไปหาลุงเสือก่อนนะ เสือลุง เอ๊ะ มานี่มานี่มานี่เสือ โอ้พระโชคเดินมาแล้วโอ้อาทิจ้ะอาทิจ้ะพระโชคโอ้ยฉันอุ้มเธอหน่อย อุ้มหน่อยอุ้มอุ้มอุ้มหน่อยโอ้ อุ้มหน่อยทุกคน พระโชค เดินมาได้ยินเสียงรถผม เธอไปอยู่กับแม่กันเธออยู่กับแม่กันเธออยู่กับแม่กัน
เร็ว
ก็หลังมอผมอุ้มแมว เอามานี่ลูก เอามานี่อ่ะ อ่ะ อืมอ่ะ อ่ะ อ่ะอันกินนี่ของ อ่ะ อันนี้ของเธอ ของเธอ เอาให้ให้แม่เธอฉีกให้ ให้แม่เธอฉีกให้
กินเลย
กินกันนะ
กินเลยพี่เสือกินเลย คืนต้มปลากิน กินอาหาร กินเออตามใจเลยอ่ะ
จะนี่วากใส่แล้ว
แหละ
เจ้านี่มันไปชอบเสียงเฮาไง
อ่า
กิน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 เป็นไก่ ไก่ต้ม
เงียบกันแล้วนะกันนี่เงียบไอเอ
ไก่ต้ม
อวัดใจเงียบไปแล้ว
ตะวาด ตะวาดเจ้านี่เขานอนอยู่ไง
อ่า
นอนอยู่ที่เขาไปชอบเสียงอะเวลาเสียงฝรั่งมันค้างมันเฮาไง
อ่าอ่าอ่า
เจ้านี่มันวากใส่แล้วมันหันแมวใช่ไหม ฝรั่งพอแมวหมดหมดหมดนะ
แมวใครหูตายทั้งตัว
อืม
แมวผู้นะ
เอาละเอพระโชคกินแล้วเหรอ กินไม่เยอะ มาดิฉันนี่นี่ให้พระโชค
พี่เสือกินข้าวเลย โอ้ โอ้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 ย ยะนะเสือยะโอ้ยไปก่อนไปก่อน จะได้ตกรถ ฮะ ตกรถ
มันนักไงผมเปิดตัวแล้วเขาเอ็นลง
เออ
โอ้ยใจเงา จะเปิดขนมให้เขา เขาจะทิ้งประตู ถ้ามันทิ้งประตูแล้วมันหนักก็อุ้มไม่ไหว
เออ เสือมา
เสือไม่มีอะไร
ข้าว
เสืออะไรมาเสือมาเลย
เอาข้าว มีแต่ข้าว
เสือ พระโชคไปไหนนะพระโชค เกิดที่ไหนที่เกิด นี่ก่อน ทุกคน
เน่งว่าเดี๋ยวเอามาถังแรกเดี๋ยวเน่งไปส่งนะเดี๋ยวเอามาเนี่ย
วันนี้จอดรถอันนี้ในตรงประตูก็ล่ำมองใหญ่เลย มองเสือ
อ่า
กินก่อนกินก่อนนะกินนะลูกนะ
อ่าแม่นแม่นแม่น อย่า
ไปแล้วเหรอ ไปไปใช่ไหม เสือมองใหญ่เลย ทุกคน วันนี้ก็ล่ำมันกวนเดี๋ยวจะกลับแล้วเสือเดี๋ยวฉันจะไปเลยนะก็ล่ำไม่ไหวแล้ว กวนประตู มามาก่อนหน่อยเสือมาก่อนหน่อยมาก่อนหน่อยเร็วมาก่อนหน่อยอืมนั่นเลยนะอ๋อ ไปแล้วเหรอครับไปแล้วเหรอใช่ใช่ใช่ ก็ล่ำมันกวนแล้วไงจะไปแล้วดิ เสือเขามาบ่นใหญ่เลยมันจะไปแล้วจะไปแล้วลูก จะจะไปจัดการก็ล่ำก่อน อืมเดี๋ยวจะไปซื้อไก่ไก่ย่างพรุ่งนี้ได้กินไก่ย่างอันนี้เป็นไก่ต้ม
ไอ้เจ้าวันโอนตังค์ให้ปีสักสองร้อยได้ก็
ได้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 
โทรโทรศัพท์ เดี๋ยวเปลี่ยนตังค์สดให้
นี่นี่นี่
กันเด้อ
นี่กินข้าวใช่นะใครยังไม่หมดนะอืม เดี๋ยวฉันจะไปละ นี่ทุกคน ก็จะไปละ เอาพระโชค เอาเธอไปไปมามานี่นะเดินเดินหน้าเดินตาเจ้าเสือนี่นะมาขึ้นมา ยังไงจะไปไหน ไปไหนยังมาส่งเหรอ อืม อ่าคุณจะกลับแล้วเหรอใช่ฉันจะกลับแล้วพระโชค นะฉันจะกลับแล้วอืมจะมาส่งเหรอ ใช่ผมมาส่งอืม คุณขับรถดีๆนะโอเค โอเค เดี๋ยวส่งมาส่งแล้วทุกคน อืม นั่งลงดีๆ นั่งลงหูพับแล้วเนี่ย นั่งลงดีๆ เดินดุนอนกันแล้ว ต่อไปอย่าทำอย่างนี้นะนิสัยอะ ก็คือ จอนนี่เขาวากใส่ไง เขาวากใส่แล้วเขาวากตอบปกติเขาไม่เคยวากตอบเลย อืม ก็ล่ำเป็นอย่างเงี้ย คือ เขาจะเป็นคนเป็นหมาต่อสู้ไงก็คือเขาไม่ยอมให้ใครมาทำแบบฝ่ายเดียว แต่เธอเป็นเด็กเป็นเล็กนะ เธออย่าก้าวร้าวลุงจอนนี่อ่ะ เขารักเธอเขาถึงวากเธอ อืม จอนนี่เขาจะไม่ชอบ ก็ล่ำเห่าเวลาอยู่ในรถ เขาก็เลยวาก นอนแล้ว นอนอืด เข้าใจไหม คราวนี้ผมขึ้นรถมาผมก็เทศยาวเลย เทศจนหลับ หลับทั้งคู่ อืม เธอเห็นเธอดูอะไร อืมต่อ อืม ผมขอโทษ เดี๋ยวฉันลงไปเอานี่ก่อน ลงไปเอานมสดก่อนนะ นะ มีคนทัก <laughs> มีคน มีคนทักอ่ากอลัม พอดีเอ่อมีลูกค้ามาซื้อนมเขาเห็นกอลัมน่ารัก เขาเลยทัก เข้าใจไหม แล้วทำตัวนิ่งๆแบบนี้น่ารักแบบนี้เออ โอเคฉันลงไปเอานี่ก่อน นะ มาดเข้มเหมือนไส้ เพิ่งจะโดนดุไป นะอะไร อะไรจะเห็นดูอะไร อะไร เห็นคุณยายขับจักรยานเข้ารถเอ้ยเข้าบ้านเห่า เขาล่ำเธอเนี่ย เดี๋ยวฉันลงก่อน เธอมานอนนี้แล้วฉันจะขับยังไงอะ หืม นอนนี้จะขับยังไงอะเอาหัวไปตรงนี้ ขยับมาขยับมา เธอหนักอะก็ล่ำ พยุงเลย จะไปไหม แล้วตาจะขับยังไงอะ โดยทุกคน ที่มันแคบใช่ไหม ฉันว่าเธอต้อง นั่งข้างหลังเลยนี่กระลำ นั่งกระโปรงหลัง มานั่งเอาหมอบที่เหมือนที่ตัวเองนั่งไงจะไปแล้วเนี่ยนี่สายแล้วเนี่ย จะกลับแล้ว อืม วันนี้มีเรื่องเล่า ตอนไปให้ข้าวเจ้าเสือไง แล้วเขามานั่งอยู่ตรงที่ผมขับเนี่ย แล้วหันหลังไปตรงประตู พอดีผมเปิดประตูมา <laughs> เขาหล่น โอ้เจ้าเสือตกใจหนักอะ หนักมากเลยก็ล่ำนี่หนักหนักไม่รู้หนักอะไรหนักกระดูกคนนี้ หนักจริงๆเลย ก็ล่ำนั่งดีๆก็ล่ำ โอ้ดูลุงจรดิ ก็ล่ำเธอดูลุงจรดิ นอนแบบไม่ให้ใครนอนด้วยเลย เนี่ยทุกคนนอนดีๆจะไปแล้วนะ แงะไม่ได้ ทุกคนเดี๋ยวผมเสียงเข้มกันนะ กอลัม ฟังตาไหม หืม ฟังไหมนั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ แล้วฉันจะขับรถยังไง ขี้ตาเธอ นั่งดีๆนั่งดีๆ ขยับ อืมไม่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  ไปละ อืม อืมแค่ตาพูดกี่ครั้งแล้วว่า อยู่ในรถห้ามเล่น ไปละ อืมผมล็อกต่อเนาะอืมล็อกก็ล็อกโอเคไปละ ทุกคนตอนนี้ถึงแล้ว ถึงแล้วไงกลัม โอ้ตาถึงแล้วมาถึงไวจัง จอนนี่เธอยังนอนอยู่เลย อืมผมยังง่วงอยู่เลย อืมก็ลามพูดกับเธอหลายครั้งนะเวลาอยู่ในรถอย่าดื้ออย่าซนก็ต้องเชื่อฟังก่อนลุงจอนนี่นะวันนี้เห็นเธอเถียงลุงก็จอนนี่ ไม่ดีนะ ไม่ดีนะมันบาปนะ ลุงจอนนี่เขาสาเป็นอาจารย์เธอสอนมา เธอจะไม่พอใจเขาได้ไงฮะ เขาดุเขาด่าเธอก็ต้องอันนี้ ไม่ใช่ไป เถียงตอบเธอเธอวากใส่ลุงจอนนี่ไม่ได้นะ อืม ปากเธอเหมือนจระเข้เลยวะ ต่อเปิดประตู ถึงแล้วเนี่ย นอนนี่ อืมมันไส้ ถึงแล้วเปิดประตูแล้ว อ่ะลงไป ลงไป ลงไปลุงจอนนี่ตื่นแล้ว อ่ะลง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  เอาลงมา เร็ว เอาฉันลงประตูนี้ก็ได้จอนจอนตรงข้างไหน เอาลงมาเอาเร็วดิ เร็วเร็ว จอนข้ามมาเลยจอน ข้ามมาเลย อืมอืม อืม อืมลงมา ลีลา ฉันเมื่อยขา ฉันเมื่อยขาหน่อยฉันเนี่ย ฉันเมื่อยขามาเลยเนี่ย เมื่อยขา เมื่อยขา เดี๋ยวไปหาไม้ซ่อมก่อน ไปเรียกไม้ซ่อมก่อนนะ ไปเรียกไม้ซ่อมก่อน เดี๋ยวไปเรียกไม้ซ่อมมาก่อน เอ๊ะเน่เน่เน่ อะไรนี่ ก่อน ที่จะเรียกไม้ซ่อมก่อน จะเรียกไม้ซ่อมก่อน เรียกไม้ซ่อมก่อน เฮ้ย อ่ะ อืม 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 แล้วฉันเหนื่อยแล้ว เหนื่อยนะเดี๋ยวไปหาไม่ซ้อมนะ ไปหาไม่ซ้อมนะฉันเหนื่อย ถอดเสื้อเธอถอดเสื้อ เธอถอดเสื้อให้เธอ แรงเยอะก็ล่ำฉันไม่มีแรงสู้เธอไม่ได้อะ ถอดเสื้อ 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 เราเจอไปไปหาแม่ซ้ำก่อน ลุงเจนี่ไปไหนแล้วลุงเจนี่ไปแล้ว ไปหาแม่ซ้ำได้ ไปตามมา ก็แต่มาก่อนล่ามเธออย่ามาวุ่นวายแม่นะ แม่ก่อนล่าม เธอนี่ตัวเก่งกล้าอย่ามาวุ่นวายแม่ อย่าวุ่นวายแม่ จำไม่จำ ว่า เสื้อใครในเสื้อก็ต้องมาถอดทิ้งไว้ ใช่ เอาไปนั่งนั่นน่ะ ขอลามอะไรของเธอเนี่ย เรามานั่งนี้เลยจำ จำ อะไรของเธอขอรับ อะไรของเธอ อะไรของเธอเนี่ย ทำให้จำ จำจำนี่กัน วันนี้จำ กำลัง ก่อนนะฉันไม่เล่นกับเธอนะอย่ามาเล่นเลยฉันไม่ได้เอาอะไรด้วยนะ จำ จำ อะไรก็ล่าง อะไรของเธอเนี่ย ไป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 ตรงนั้นไปนะ ไปนั้น จะคุยกับแม่ซอง กำลัง โอ้เจ็บคนล่ำเธอทำเจ็บอ่ะไม่เล่นแล้ว เจ็บอ่ะไม่เล่นแล้วซอม ไม่เล่นแล้วจะเล่นเจ็บอ่ะคนล่ำ เจ็บมาก ไปได้อยู่บ้าน ไปหาอาบแดดไปไปอาบแดดไป อืมอืม อืม กดลามอะไรของเธอ อะไรของเธอ อืม แล้วจะมานั่งเบียดเล ตรงนี้นะ ฉันอยู่กับแม่ซอมเธอก็ มากวนฉัน นะ ดูก่อน ก็อาบแดดเลยลูก อาบแดดนี่ อาบแดดเดี๋ยวพ่อซักผ้าก่อน ขอนั่ง เดี๋ยวพ่อไปซักผ้ากันนะ อ่ะสวัสดี ครบ วันนี้ครบทีม วันนี้ครบทีมเอ้าขาด ขาดใครอ่ะ เดี๋ยว <laughs> อันนี้ครบแล้วนี่นะ ครบแล้วนี่หญิงอันแม็กกี้ มาเวล แม็กกี้มาทางนี้ดิ เขาอยู่กันทางนี้แม็กกี้ แม็กกี้มารวมตรงนี้มาเวลมาเวล มาเวลมานี่มานี่มานี่รวมกันมานี่ก็เดินมานี่ อ่านั่งลง แม็กกี้ฉี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอแม็กกี้ก่อน อ่ามารวมกันนี่อ่ารวมกันรวมกันเอาครบทีมยังครบทีมยังอ่าแม็กกี้อ้าว หนึ่ง สองสามโอ้โหน่ารักจังเลย